สวัสดีครับบาคู่บเดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบารยองก็มาอยู่ช่วงฝึกหน้าแขนแบบไม่ง้อยิมไม่ง้ออุปกรณ์ EP 8วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่าฝึกพัฒนากล้ามเนื้อหน้าแขนแบบไม่ใช้อุปกรณ์ที่ใครหลายๆคนคิดว่าท่าฝึกหน้าแขนที่บ้านแบบไม่ใช้อุปกรณ์มันยากหาท่าฝึกได้ยากมากก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกันและจะเป็นท่าฝึกแบบไหนแบบที่เราไม่ต้องเข้ายิมแล้วก็แบบที่เราไม่ต้องง้ออุปกรณ์ กล้ามเนื้อหน้าแขนมันจะมีทั้งหมด2มัดก็จะมีกล้ามเนื้อมัดสั้นที่มีหน้าที่ในการพับแขนนะครับแบบนี้นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดยาวนะครับมันจะมีหน้าที่พับขึ้นนะครับแล้วก็งัดแขนขึ้นไปแบบนี้ที่มันมีหน้าที่งัดขึ้นนะมันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดที่2นะครับมันจะต่อจากข้อต่อไหล่ของเราไปจนถึงกล้ามเนื้อหัวไหล่หลายๆคนนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าแขนเรามันจะงัดขึ้นนะครับเวลาเราฝึกหน้าแขนจริงๆมันสามารถงัดขึ้นได้กล้ามเนื้อหน้าแขนทำงานแต่ว่าถ้าเรายกไหล่มากเกินไปหรืองัดแขนขึ้นมากเกินไปก็จะเป็นการที่ทำให้กล้ามเนื้อไหล่ของเราทำงานเมื่อคุณรู้จักการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าแขนทั้ง2มัดแล้วเราก็ต้องพยายามฝึกท่านั้นๆนะให้มีการพัฒนาหรือว่ามีการโฟกัสให้มันโดนนะครับกล้ามเนื้อหน้าแขนให้มากที่สุดโดยการที่เราพับแขนแค่นี้เองครับมันก็จะช่วยสามารถทำให้เราฝึกโฟกัสหน้าแขนได้ง่ายได้ดีได้โดนมากขึ้นหลายๆเท่าครับผมรูปแบบการฝึกหน้าแขนของวันนี้ผมก็จะแบ่งเป็นแบบฝึกทั้ง3แบบใหญ่ๆแบบฝึกที่1เป็นแบบฝึกพื้นนะครับแล้วก็แบบฝึกเก้าอี้คู่แบบฝึกที่2เป็นแบบฝึกเสาและประตูแบบฝึกที่3นะครับเป็นแบบฝึกโต๊ะโซฟาและชั้นวางของไปดูกันเลยครับว่าวันนี้มันมีท่าอะไรบ้างและฝึกแบบไหนบ้างและจะฝึกตามได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย ข้อดีของแบบฝึกนี้เป็นแบบฝึกที่ง่ายที่สุดในการหาสถานที่อุปกรณ์ออกกำลังกายเทคนิคการฝึกก็จะเป็นการฝึกวิดพื้นแบบงัดหน้าแขนมันเป็นการฝึกงัดขึ้นแบบนี้นะครับงัดขึ้นแบบนี้นะครับแต่หลายคนนะครับฝึกวิดพื้นหน้าแขนนะครับจะเป็นการดันขึ้นลงแบบนี้นะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกเราทำงานด้วยหลังแขนเราทำงานด้วยไหล่เราทำงานด้วยมันเป็นการช่วยออกแรงกันนะครับทำให้หลายคนนะครับที่ฝึกวิดพื้นหน้าแขนแล้วมันไม่โดนหน้าแขนมันไปโดนอกโดนไหล่โดนหลังแขนอะไรแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่ก็ให้หาโต๊ะหาเก้าอี้มาเลยนะครับเป็นระดับที่ไม่เกินเอวของเรานะครับเพื่อเป็นการลดเวทลดน้ำหนักของการฝึกท่านี้นะครับ จากนั้นก็วางมันเป็นคู่แบบนี้ พอเราได้ฐานแล้วนะครับแล้วให้เราวางมือคว่ำไปด้านหลังนะครับโดยให้มือชี้ไปด้านหลังเลยวางมือแบบนี้นะครับทั้งสองข้างก็เกร็งตัวขนานนะครับโน้มตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เกร็งตัวลงเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ ตอนที่คุณพุ่งหรือว่าโน้มตัวไปด้านหน้ามันจะช่วยการเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ทำให้คุณโฟกัสหน้าแขนได้ง่ายเราไม่ดันขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ดันขึ้นลงแบบนี้นะครับพุ่งไปข้างหน้าก่อนครับแล้วก็เกร็งลง แบบนี้สำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องลงเยอะแบบผมนะครับแค่พุ่งลงไปข้างหน้านะครับแล้วก็เกร็งลงนิดเดียวนะครับแล้วก็ผ่อนกลับแค่นี้ก็ได้นะครับไม่ต้องลงเยอะแบบผมนะเอาแค่นิดเดียวตามพื้นฐานของผู้ฝึกพุ่งไปข้างหน้าลงแล้วก็เกร็งกลับแค่นี้ก่อนนะครับจากเราได้จังหวะลงแล้วเราก็ให้ฝึกดันขึ้นด้วยการงอแขนลงแบบนี้ก็พุ่งตัวไปข้างหน้า แล้วก็ดันขึ้น มือใหม่ไม่ต้องลงเยอะนะครับลงแค่นิดเดียว ลงนิดเดียวพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ดันขึ้น สำหรับคนที่แข็งแรงแล้วก็ลงไปเยอะๆเลยนะครับแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ดันขึ้นพอคุณทำ2 step ครึ่งวงกลมแล้วก็ให้ทำ step ดันขึ้นลงเริ่มจากพุ่งไปข้างหน้า เกร็งลง พุ่งไปข้างหน้า เกร็งขึ้น พุ่งไปข้างหน้า เกร็งลง พุ่งไปข้างหน้า เกร็งขึ้นสำหรับมือใหม่ย้ำอีกทีนะครับพยายามอย่าไปลงลึกนะครับให้ลงนิดเดียวก่อนนะครับคือให้คุณฝึกแบบนี้ ให้มันโดนหน้าแขนก่อนนะครับพอเริ่มเจ็บหน้าแขนแล้วนะครับก็ให้ฝึกเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนัก step แรกง่ายๆในการเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักก็จะมีการยกขานะครับแบบนี้นะครับ เวทอีกน้ำหนักหนึ่งนะครับก็แค่พยายามลงลึกมากที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะครับ การฝึกเวทต่ำมันก็จะเป็นการเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักที่มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านะ โอเคครับและนี่ก็คือแบบฝึกที่2นะครับรูปแบบโซฟาแล้วก็ชั้นวางของ คือข้อดีของท่าฝึกนี้มันเป็นท่าฝึกที่ทำให้เราโฟกัสหน้าแขนเนี่ยได้ง่ายกว่ารูปแบบการฝึกวิดพื้นหรือว่าแบบฝึกที่1นะครับคนไม่รู้แล้วก็คิดไม่ถึงว่าท่าฝึกโฟกัสหน้าแขนโดยที่เราไม่ต้องไปใช้เวทอุปกรณ์อะไรมากมาย รูปแบบการฝึกของท่านี้ให้เราเริ่มต้นจากการนั่งหันหลังให้อุปกรณ์ที่เราจะฝึกไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่โต๊ะอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราคว่ำมือวางกับระดับชั้นโต๊ะชั้นโซฟาชั้นเก้าอี้จากนั้นนะครับให้เรานอนลงไปแบบนี้วางขานะครับคู่แบบนี้อย่าไปทำขาตึงนะครับมันจะหนักให้เรางอขาแบบนี้นะครับพับแขนงัดขึ้นโดยที่โฟกัสหน้าแขนให้ตูดและตัวของเราเกร็งแกนลำตัวพร้อมกับการงัดหน้าแขนนะครับให้มันลอยแบบนี้ เวลางัดนะครับพยายามพับแขนนะครับให้หัวเลยศอกขึ้นไปเลยนะครับถ้าน้ำหนักอยู่ที่มือเราจะฝึกงัดหน้าแขนแบบนี้แต่ทีนี้น้ำหนักของเรามันอยู่ที่ตัวนะครับสำหรับท่านั่งแบบนี้นะครับเราต้องยกแขนขึ้นไปด้านบนยกแขนขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็พับแบบนี้นะครับมันถึงทำให้หน้าแขนทำงานนะครับ เทคนิคอีกหนึ่งอย่างพยายามอย่าไปใช้ปลายนิ้วนะครับในการวางไปแบบนี้นะครับอย่าไปเกาะปลายนิ้วแบบนี้นะครับวางไปเต็มมือแบบนี้นะครับใช้อุ้งมือตรงนี้นะครับคุณจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าแขนมันทำงานได้ดีขึ้น เทคนิคการเพิ่มเวทของท่าฝึกนี้นะครับเวทแรกก็คือการยกขานะครับแบบนี้นะ เวทที่2ในการเพิ่มน้ำหนักนะครับก็พยายามหาเวทที่ต่ำกว่าเดิมนะครับก็ผมก็ขอใช้โซฟาตัวนี้เลยต้องพยายามโฟกัสหน้าแขนให้มากที่สุดส่วนแกนลำเราจะเกร็งมันมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่รูปแบบการฝึกของเรานะครับเวทที่3นะครับสำหรับการเพิ่มน้ำหนักก็คือให้ใช้แขนเดียวนะครับ พยายามออกแรงพับแขนและเกร็งค้างไว้นะครับอย่าไปดึงนะครับดึงนี่ได้หลังเลยนะครับ ที่3นะครับเป็นแบบฝึกเสาและประตู และข้อดีอีกอย่างนึงครับสำหรับแบบฝึกนี้นะครับใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นอกหลังแขนแกนลำตัวจะใช้น้อยมากๆแต่จะใช้นะครับกล้ามเนื้อหน้าแขนหรือโฟกัสกล้ามเนื้อในแขนได้ดีได้มากได้มีประสิทธิภาพที่สุดในบรรดา3แบบฝึกในวันนี้นะครับก็มาถึงเริ่มต้นนะครับให้เราหาผ้าขนหนูมา1ผืนนะครับพอเราได้ผ้าขนหนูมาแล้วนะครับให้เราจับปลาย2ฝั่งแบบนี้นะครับแล้วก็มัดมันนะครับให้เป็นตุ่มนะครับแค่นี้ครับมัดให้เป็นตุ่มเลยนะก็เอามันนะครับไปล็อกกับประตูตุ่มมันก็จะไปอยู่ฝั่งนี้แบบนี้นะครับพยายามทำผ้าให้มันแบนๆหน่อยนะครับมันจะได้ปิดประตูง่ายนะครับเริ่มต้นนะครับจากการฝึก2มือนะครับคนที่ฝึก2มือนะครับสามารถกำผ้าได้แบบนี้เลย ให้จับแบบหงายมือนะครับหงายมือนะครับอย่าไปจับข้างแบบนี้นะมันไม่โดนหน้าแขนจะพับแขนได้ยากนะครับถึงนะพอเราจับผ้าได้แล้วเนี่ยเราก็ไล่ระดับพื้นฐานความแข็งแรงตัวเราก่อนนะครับเริ่มจากเขย่งเท้านะครับพอเขย่งเท้าได้แล้วนะครับให้เราไล่ระดับถอยหลังก็ให้ถอยหลังมา ถอยหลังพอถอยหลังแล้วก็ปล่อยแขนสุดโดยการหงายมือแบบนี้อย่าไปกางศอกอย่างนี้นะครับอย่าไปชี้ศอกออกด้านข้างนะครับศอกชี้ลงศอกชี้ลงพื้นนะครับอย่าไปชี้ออกด้านข้าง อย่างที่ผมบอกนะครับพยายามพับแขนนะครับอย่าไปดึงนะครับดึงในที่นี้เป็นอย่างไรดึงอย่างนี้นะครับถ้าดึงแบบนี้จะได้หลังนะครับ ทำท่านี้แล้วโฟกัสหน้าแขนได้โดนแล้วนะครับก็ให้ขยับขาเข้าไปด้านในนะครับมันจะเป็นการเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักของการฝึกนะครับ ยิ่งขยับขาลึกยิ่งหนักนะครับ เวลางัดนะครับพยายามหงายมือแบบนี้นะครับแล้วพับนะครับอย่าไปเกร็งมือแบบนี้นะครับเฉียงแค่นิดเดียวก็ไม่ได้นะต้องงัดขึ้นในสุดแบบนี้นะครับแล้วก็พับขึ้น โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับที่เพจบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับแล้วก็เราจะมีคลิปใหม่ๆลงมาให้ดูตลอดนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับผม เอาไปลองฝึกกันด้วยนะครับผมหน้าแขนไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ